Mara คุณภาพเยี่ยม mara คุณภาพดีต้อง mara จาก Summoners War กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoner Cast นะครับMonster Review คลิปนี้นะครับ mara นะครับ Dark Amazon ของเราก็ได้รับการ buff ขึ้นมาอีกจากอัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้ skill ท่าที่ 2 ของเธอก็สามารถที่จะทำลายวิญญาณได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ายิงศัตรูตายด้วยท่า 2 แล้ว ก็จะชุบชีวิตไม่ได้เช่นกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ Leader Skill ของเธอนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีใน Guild Battle อีกด้วยนะครับเจ๋งทีเดียวเชียวนะฮะ นี่นะครับ และท่าที่เป็นไฮไลท์ของเธออยู่แล้วนะครับ Soul Crush นะท่านี้ก็คือเป็นท่าที่โจมตีรุนแรงมากนะครับผมแล้วก็ทำให้ชุบไม่ได้ด้วยนะฮะเจ๋งมากเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะครับผมเอาละครับสำหรับ mara เองนะครับผมเมื่อเลเวล40 stat ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อเสียของเธอคือเป็น monster ที่ max HP เนี่ยต่ำมากๆเลยนะอยู่ที่ 7,740 นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดัน HP ไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะฮะมาดู Attack กันนะครับ Attack เนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าค่อนข้างเป็นไฮไลท์นะครับของ monster ตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างสูงทีเดียวอยู่ที่ 911 นะครับ NAT 5 บางตัวยังไม่สูงขนาดนี้เลยนะฮะก็เป็น stat ที่น่าดันมากนะครับผมสำหรับ Def ก็อ่อนปวกเปียกมากนะครับ speed บ้านๆนะฮะ crit rate ก็ดันกันเข้าไปนะครับผมสำหรับหลังจากที่ Awaken แล้วนะครับ ก็จะได้ Leader Skill ของเธอมาเป็นสำหรับเป็น Leader Skill ใน Guild War นะครับ เพิ่ม Attack นะฮะ rune นะครับผมที่ผมแนะนำตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะผมแนะนำเป็น Fatal หรือว่า Rage นะครับคู่หนึ่งแล้วก็อะไรก็ได้คู่หนึ่งนะครับ ใส่ Blade ไปก็ได้นะฮะแต่พอดีของผม rune มัน <laughs> stat นะฮะต้องเน้น stat ไว้ก่อน stat ออกมาประมาณนี้นะครับเลือดบวกเข้าไปอีก 6,000 ก็ประมาณสัก 14,000 ได้นะครับผม Attack บวกเข้าไป 1,700 นะฮะแล้วผมก็พยายามทำ Crit Rate กับ Crit Damage ด้วยเพราะท่า3เธอแรงมากนะครับประเด็นสำคัญของ mara อยู่ที่ Crit Rate นะครับถ้าเกิดสมมติว่าออกท่าไปแล้วไม่ติด crit เนี่ยโหเศร้าแน่นอนนะครับแล้วก็ crit damage ก็สำคัญเช่นกันนะครับผม speed มีบ้างก็ดีนะฮะมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่ได้ออกตัวเลยนะครับผม rune ของผมมันจะผสมประมาณนี้นะผมจะพยายามสุดท้ายแล้วผมจะพยายามเปลี่ยนไอ้ตัว Will เนี่ยให้กลายเป็น Fatal นะครับเพื่อที่จะคงรักษาตัว crit rate เอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า rune มันดีๆอย่างเงี้ยผมอาจจะเปลี่ยนจาก Blade เนี่ยไปเป็น Will หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับผมมาดูกันนะฮะนี่เป็น rune ที่ผมใช้นะฮะช่อง 2 4 6เนี่ยคงเป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ช่อง4ก็ Crit Damage เปอร์เซ็นต์ช่อง 6 ก็เป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับพอดีเนี่ยผมใช้ Will เพราะว่าช่องเนี้ย Crit Rate มันสูงมากนะครับก็เลยต้องใส่เข้าไปด้วยนะฮะนี่ Crit Damage นะฮะ Fatal นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill ของ mara กันนะครับใน arena นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วย ท่าที่ 3 ก่อนแล้วกันนะครับของ mara ดูว่าจะแรงสักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดว่าติด Armor Break แล้วมี buff ดาบด้วยนะ Soul Crush นะครับท่านี้คือฆ่าแล้วตายไปเลยนะฮะ เอายิงคิเมล่าละกัน1คูณ1นะฟึบกระโดดยิง โหปึ้ง 40,322 นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม ตัวอย่างการใช้งานอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือสู้กับทีมที่มีตัวชุบนะฮะ เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับการชุบอีกต่อไปนะ ถ้าเรามี mara นะครับ มาแจกมะระ เอามะระไปกิน เอาละครับ เธอนี้น้องมะระมึนอยู่นะฮะ รอแป๊บหนึ่ง ปัง นี่นะฮะ นี่ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องการชุบถูกไหมฮะ งั้นเราก็ใช้น้องมะระกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองเอาน้องมะระเนี่ย ยิง Soul Crush ใส่เจ้านี่เลยนะครับโพไซดอนลมนะฮะ ปังท่า3 Soul Crush เรียบร้อยนะครับ ดอกเดียวนะฮะ one shot one hit นะครับ one shot one kill นะฮะ ตึงตึง ทีนี้เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับการชุบอีกต่อไป ทีนี้ผมคงจะต้อง 1 2 3 จัดการกับเจ้าลิชก่อนนะครับ เพราะว่าลิชเนี่ยเป็นตัวที่อันตรายมากนะครับผม ยิ่งเวลาเพื่อนตายไปแล้วมันก็จะยิ่งอัดแรงขึ้นด้วยนะฮะ ยิงท่า2มาแล้วกันนะ Poison Arrow นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Poison Arrow เนี่ยลิชอาจจะไม่ตายเพราะว่ามันมีท่าป้องกัน damage อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่ามันฮิวไปแล้วเนาะ1 2 ก็ได้ประมาณ 10,000นะครับ แต่ว่าเนื่องจากลิชเนี่ยมันป้องกัน damage ได้ด้วยจาก skill passive ของมันเองนะฮะ เราก็ต้องซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะช็อตละ 5,000 ได้ ทีนี้เนี่ย skill cooldown ของท่าชุบเนี่ยใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ เราก็ต้องรีบเก็บไอ้เจ้าตัว arc ลมก่อนนะฮะ โอ้ยหมุนตัวฟันจนมึนนะฮะปึ๊บ ยิ่งเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้นะฮะ mara นะครับ สามารถที่จะเอาไว้จัดการกับเจ้า Fairy King น้ำได้ดีเช่นกันนะครับ แต่ในกรณีที่เจอกับ Fairy King น้ำพยายามหาตัวที่แพ้ธาตุเนี่ยยัดเข้าไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการทำให้เจ้า mara เนี่ยมีชีวิตอยู่รอดได้นะฮะเป็นการล่อเป้านั่นเองนะครับผม นี่เริ่มมารีโอก็จะแทงนี่นะครับอีฟิตไปเลยนะครับ ตามที่เราคิดเอาไว้ปึ๊บ แล้วก็เราจัดการจัดไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะนี่แหละครับเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมเอา agent ไฟมาด้วย ในกรณีที่มันโดนท่า 2 ของ Fairy King น้ำไปนะครับ ก็สามารถใช้ท่า 3 Attack Command เนี่ยเพื่อที่จะคืน cooldown ให้กับ mara ได้ถ้าเกิดว่า mara ถูกเรียกออกไปโจมตีนะฮะ ลุยเลยพักพวก ลุมสกรรมยำโปะนะครับ นี่นะครับ ถึงจะไม่ตายนะฮะแต่ไม่เป็นไร 1 2 โอเค นี่นะครับก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า mara มีปรับดาบแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรอยู่แล้วนะครับ เอากระโดดยิง Soul Crush ไปเลยฮึบปัง เรียบร้อย Rageful Return ก็ไม่มีความหมายต่อไปนะครับ แจก mara เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ1 2ล้างเรียบร้อย แล้วก็ยิง1 2 3โอ้โหใส่ Attack ซะด้วยนะฮะ ท่า2ก็จะเป็นท่าที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูตายด้วยท่านี้ก็จะทำให้ชุบชีวิตไม่ได้เช่นกันนะฮะ เจ้า mara เองนี่พอเอามาซัดกับDK ไฟก็ถือว่าพอไหวนะฮะ เพราะท่าที่ 2 มันมีประโยชน์มากในการทำ2ฮิตเลยทีเดียวนะครับผม เพราะ DK ไฟมันลดที่ค่าไม่ได้ในฮิตเดียวนะฮะ นี่ผมเอาบิสมังน้ำมาด้วยนะครับ เป็นตัวที่จะทำให้ mara อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ ปึ๊บใส่โล่เข้าไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะสาดน้ำเข้าไปหนึ่งทีก่อนนะฮะฟึบใส่เจ้า DK ไฟไปก่อน ปึ้ง นี่นะครับ ก็คือน่าจะหายไป 35% แล้วเนาะ เดี๋ยวลองยิงเข้าไปอีกสักทีนึงก่อนนะ เพราะมันดูดเลือดเราไปด้วยนะครับ มาละยิงไปเลยนะครับ มี buff ดาบไปด้วย Poison Arrow นะครับ ยิงไป2ฮิตเลย 1 2 นะครับ เนี่ยใช้2ฮิตไปเลยนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัว DK ไฟเนี่ย มันจะตายได้ในการโจมตี3ฮิตนะครับ 1 2 3นะครับ ยิงอีฟิตไปก่อนปึ้ง แล้วก็ให้ mara ยิงนี่ไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อย ตายแล้วห้ามชุบด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ และนี่แหละครับเป็นการใช้งานของเจ้า mara แห่ง Summoners War นะครับผม วันนี้เราก็แจก mara กันไปเยอะแยะมากมายหลายลูกเลยนะครับ โดยรวมๆแล้ว mara เนี่ยเหมาะสำหรับการจัดการกับไอ้เจ้าตัวที่มีการชุบชีวิตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีนิกซ์ไฟ Fairy King น้ำนะครับด้วยท่าที่2ที่มีการโจมตีถึง2ฮิตนะครับ สามารถที่จะเอาไว้จัดการกับเจ้า DK ไฟได้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันก็ยิงรุนแรงมากทีเดียวนะฮะ ข้อเสียของมัน1นะฮะ ต้องอัด Attack หนักมาก ต้องอัด Crit Rate หนักมาก อัด Crit Damage หนักมากนะครับ ซึ่งเราอาจจะช่วยได้ด้วยการใช้ Leader นะครับ เป็นตัวที่เพิ่ม Crit Rate นะครับ ใช้ได้ดีใน Arena และ Guild War นะครับ ต้องมีคนคอยสนับสนุนเธอ ไม่งั้นเธอจะตายอย่างรวดเร็วนะครับผม ส่วน rune นะ ให้เน้น stat ไปมากกว่านะครับ เน้นคู่นะครับผม ก็นี่แหละครับประมาณนี้สำหรับ mara นะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คิดว่าคงเป็น 3 ดาวตัวหนึ่งที่มีประโยชน์นะฮะในการลุย Guild War กับ Arena นะครับค่อนข้างดีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ ยังไงวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย